ทำนายฝันเลขนำโชค ฝันเห็นแมงมุมแปลว่าอะไร ฝันเห็นแมงมุมหนึ่งตัว ฝันเห็นแมงมุมหลายๆตัว แปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ทาโร่เปิดดวงให้นะคะ ไม่สบาย เจ็บไข้ได้ป่วย มีปัญหาเรื่องคดีความ ถ้าทำความผิดอาจจะติดคุกได้ ต้องระมัดระวังพวกมิจฉาชีพออนไลน์ มีชื่อเสียง มีคนสนใจเยอะ มีดวงจะได้ไปเที่ยวโบราณสถาน มีเป็นคนมีชื่อเสียง มีคนให้ความสนใจในตัวของคุณเยอะ หลังจากนี้คุณมีดวงจะได้ไปเที่ยวโบราณสถาน เช่น วัดเก่าๆ ถ้าหากท่านทำผิดกฎหมายจะโดนจับติดคุก มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย มีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศนะคะ นี่เป็นแผนที่โลก อันนี้ก็เป็นหน้ากากชนเผ่ามายา อาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศค่ะ ฝันเห็นแมงมุมเนี่ย มีเกณฑ์เดินทางไปเที่ยวโบราณสถานในต่างประเทศ อาจจะไปดูกำแพงเมืองจีน ไปดูพีระมิด ไปเที่ยว อ่า แอฟริกัน อ่า ไปเที่ยวแอฟริกา ไปเที่ยวแอฟริกา ไปดูชนเผ่าซูลูอะไรแบบเนี้ยได้ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ ครอบครัวก็รักใคร่กันดีนะ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ ครอบครัวก็รักใคร่กันดี ไพ่ใบนี้หมายถึงการทำบุญให้คนจนค่ะ เป็นการเนี่ย ผู้หญิงคนนี้เห็นไหมมีเงิน แล้วก็เอาเงิน คุณควรจะทำบุญให้กับคนยากคนจนนะ ฝันเห็นแมงมุมเนี่ย คุณควรทำบุญให้คนยากจน คนไม่มีจะกินแก้เคล็ด ถ้าหากทำอะไรผิดกฎหมายจะโดนจับได้ อาจจะมีคนน่ะจ้องเล่นงาน มีคนน่ะคิดกลั่นแกล้ง มีคนอิจฉาริษยา มีคนอันเนี้ยเหมือนกับว่าอาจจะมีคนกลั่นแกล้งก็ได้ อาจจะมีปัญหาเรื่องคดีความหรือมีคนกลั่นแกล้งก็ได้ค่ะ เลขนำโชค หก ศูนย์ หก หก ศูนย์ หก ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณาแอดไลน์มาค่ะ